เป็นแอร์อีกแล้วก็สอนโยคะด้วยคือได้ทำทุกอย่างเลย
บางทีต้องไป train แอร์ต้องอ่านหนังสืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วบางทีเราเล่นโยคะอาจจะมีบาดเจ็บแบบเจ็บเนื้อเจ็บตัวเมื่อยไปหมด แล้วก็ต้องอดทนเพื่อทำให้ได้ 2 3 4 5 หายใจเข้า แล้วหายใจออกลดมือลดขาลง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
M in Trend นะครับคุณต้นอ้อคุณทำอะไรครับคุณโดนคุณครูทำโทษเหรอฮะยืนหน้าห้องเหรอ
ฮะ โอ้เหมือนเลยเนาะ
<laughs>
อ๋อฉันอยากจะสร้าง balance ให้กับตัวเอง
สร้าง balance อ๋อที่คุณทำโยคะเหรอ
เออ ใช่
โห สุดยอดคุณนี่ in trend มากๆเลยนะ ผมจะบอกว่าคุณ in trend มากๆเพราะวันนี้เนี่ยจะพาไปรู้จักกับครูโยคะแสนสวยเขาเป็นแอร์มาก่อนแล้วก็เขาก็มาเป็นครูสอนโยคะผมว่าเขาต้องสอนโยคะบนเครื่องบินถ้าเครื่องจะมีปัญหาอะไรจะมีอันนี้ตกลงมาแล้วเขาจะทำท่านี้
ร่วง ทำไมอ๋อ ออกซิเจนตกลงมา ถ้านั่งนานๆแล้วรู้สึกว่ามันเส้นยึดคุณก็ลุกขึ้นมาทำโยคะระหว่างเครื่องขึ้น
เออเจ๋งแต่ก่อนหน้าที่จะไปรู้จักกับคุณครูมุจินะครับผมเราต้องเข้าช่วงนี้ครับช่วง Give Me Pole Please
ช็อปกินเที่ยวได้เต็มที่ เพราะไม่ต้อง worry เรื่องดอกเบี้ยวีออสคืนความสนุกให้คนไทย พิเศษดอกเบี้ย0%นาน 4 ปี ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
คิดว่าถ้าเรือไททานิกยังอยู่ยังไม่ล่มนะคะก็น่าจะแทนที่แจ็คกับโรสน่าจะฝึกตรงนั้น
คือหน้าเรือเลยเหรอฮะ
โอ้ยคือหน้าเรือเลย
ใช่
เออแล้วก็ทำเป็นท่าโยคะเออดูมีเสน่ห์นะ
บนเขา
โอ้เขาอะไรฮะ
เขาใหญ่
ยังไม่ได้คิด
เขาใหญ่ เขาใหญ่เอาอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหม
เขาใหญ่เอ๊ะยอดไหนดีนะเขาใหญ่
ไม่ไกลเลย
เออ
ใช่เอา
เออ
ไปเรียนที่เขาใหญ่เลยใช่ไหม
แค่นั้นละกันค่ะใช่
เอาอากาศดีๆนะ
อากาศดีๆสูดโอโซน
เออ
ผลงานแอคชั่นสุดระห่ำเรื่องสุดท้ายที่ปรมาจารย์คิวบู๊อันดับหนึ่งของเมืองไทยผู้ล่วงลับพันนาฤทธิไกรได้ทุ่มเทสุดฝีมือในการกำกับภาพยนตร์เรื่องเร็วทะลุเร็ว การผนึกความมันของสองนักบู๊เดี่ยวชูพงษ์และนักบู๊เลือดใหม่อย่างวุฒินันทวุฒิงานนี้รับประกันความมันแบบ non-stop สไตล์แอคชั่นไทย
ใช้ชีวิตให้เหมือนฟองโซดา ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
นี่พี่อ้อช่วง Trend Catcher Inspired by Soda สิงห์วันนี้นะฮะ อย่างที่บอกไงว่าจะพาไปเจอนางฟ้าที่เขาสอนโยคะ เป็นแอร์โฮสเตสไง เป็นแอร์โฮสเตสมาก่อน แล้วตอนนี้ก็มาสอนโยคะด้วย
อ๋อ
อยากเรียนปะ
สวยสวยมากเลยเหรอ
สวย
โอ้ยโยชิไปคนเดียวเถอะ
สวยเลย ทำไมอ่ะ
เขาสวยต้นอ้อดับ
โอ้ย โอ้โห พี่อ้อสวยสุดๆอยู่แล้วฮะ
หุยโยชิมันจะดีดีอ่ะ
ถ้างั้นทำงานต่อนะฮะ
โอเคไปเลย
ไป อ้าวเฮ้ยไปทางไหน
เฮ้ย อย่างนี้
ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับครูโยคะสาวแสนสวยนะฮะครูมุจิครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 เป็นแอร์อีกแล้วก็สอนโยคะด้วยคือได้ทำทุกอย่างเลย เป็นไงมาไงถึงมาสอนโยคะได้ฮะ
ความจริงแล้วอะค่ะน้ำหนักขึ้นอยากลดความอ้วนเฉยๆเลยไปเล่นกีฬาเพื่อนบอกไปเล่นโยคะสิโอเคเราก็ไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้เราทำได้ดีนะแล้วเราก็ชอบหลังจากนั้นก็เลยฝึกโยคะ อย่างแน่วแน่ค่ะแล้วเราก็อยากรู้ลึกถึงโยคะมากขึ้นค่ะก็เลยอยากเรียนคอร์สครูต้องเรียนให้จบ200ชั่วโมงแล้วก็จะได้ใบ certificate มา
ว่าเป็นครูได้
ใช่ค่ะ
เป็นแอร์ของที่ไหนเหรอฮะ
ของ Emirates ค่ะตะวันออกกลาง
อ่าฮะ อ๋อเป็นแอร์ของ Emirates แล้วก็ออกวันนั้นไปปุ๊บมาสอนโยคะ
ใช่คือ
เต็มที่
ออกจาก Emirates เพราะว่าอยากมีเวลากลับมาเมืองไทยมาเล่นโยคะบ่อยๆ มา take คอร์สครู
อ๋อ
ทำยังไง
พอดีว่าสายการบินที่เมืองไทยสายหนึ่งเพิ่งเปิดใหม่เราก็เลยโอเคเราจะไม่ทิ้งสายการบินเราก็สมัครด้วยแล้วก็ได้ด้วยค่ะก็เลยทำสองอย่างเลย
แล้วทำสองอย่างในเวลาเดียวกันมีเหนื่อยมีท้อบ้างไหม
มีค่ะบางทีเราต้องตื่นเช้าไปฝึกโยคะกลับมาบางทีต้องไป train แอร์ต้องอ่านหนังสืออะไรแบบนี้ค่ะแล้วบางทีเราเล่นโยคะอาจจะมีบาดเจ็บแบบเจ็บเนื้อเจ็บตัวเมื่อยไปหมดแล้วก็ต้องอดทนเพื่อทำให้ได้
ทำยังไงถึงจะแบบ ก้าวผ่านจุดที่แบบโอ้โหท้อสุด
เราเคยไปสอนคนที่เป็นผู้ป่วยอะค่ะแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขารู้สึกดีขึ้น relax ขึ้นแล้วเขาก็บอกว่าเขาดีขึ้นเขาชอบเรารู้สึกว่า เราไม่ควรทิ้งตรงนี้นะเราต้องอดทนทำงานหนักเราก็ยอมแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความสุขกลับมาหาตัวเองอะค่ะถ้าเรารักเราก็ทำได้หมดเลย
อ๋อแล้วด้วยความที่ว่าเพราะว่ารักด้วยก็เลยทำให้เรามีกำลังใจในการที่ทำต่อไปด้วย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ๆอ่าฮะโอ้แน่นอนอยู่แล้วฮะเรื่องแบบทำอะไรที่เราชอบมันเหมือนกับมันเป็นแบบเป็นแรงให้ทำต่อไง
เนาะ ต้องรักก่อน เออเราจะมีกำลังใจอะเนาะ
ใช่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ครูจิพาเราไปดูห้องโยคะว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วมีสอนอะไรบ้างดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ ได้
ครับผมครูมูจิตอนนี้นี่ต้องแอบพี่อ้อมานะฮะ
โอเคค่ะ
ครับผมใช่ผมต้องเก่งกว่าเขาให้ได้เขาไปเรียนมาเยอะแล้วผมไม่เคยเรียนเลยฮะ
โอเค เหรอคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวสอนให้ท่านี้ทำได้แน่นอนค่ะชื่อว่า
เอาเหรอฮะ ไหน
standing bow pulling pose ค่ะ balancing นับ1 2 3 4 5หายใจเข้าแล้วหายใจออกลดมือลดขาลง
อ่า
ของจิเองนะคะจะสอน slow flow แล้วก็ basic ค่ะ
ค่อยๆช้าๆอย่างเงี้ยฮะ
ค่อยๆท่าต่อเนื่องไปค่ะพร้อมกับลมหายใจเข้าออกแล้วก็เปลี่ยนท่าอะไรแบบนี้มันจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆขอบคุณ
ขอบคุณพี่จีนะครับขอบคุณนะครับ
นะคะ
มากค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวให้สอนพี่อ้อ
อยากจะเป็นนักเรียน
เอาเลย
โยคะ
เออ โอ้ นี่คือครั้งแรกเลยเหรอฮะ
ครั้งแรก
โอ้ยอิจฉาอิจฉาอิจฉาแต่เวลาหมดซะแล้วสิเนี่ย
ว้าเพิ่งได้แค่ท่าเดียว
เออ นี่
สดชื่นมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ เป็นไงบ้างฮะที่ผ่านมาเล่นโยคะสุดยอดพอคุยกับพี่จิเขาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแบบว่าโอ้โหเป็นคนที่แบบฉลาดด้วยแล้วก็เป็นคนที่แบบมีความฝันแล้วก็กระตือรือร้น
เก่ง มีความพยายาม
มีแรงบันดาลใจที่ดีมากเพราะงั้นนะฮะวันนี้นะช่วง Trend Catcher Inspired by Soda Singh ของเรานะฮะก็มีพี่จินะฮะมาเป็นแรงบันดาลใจให้
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้น้องๆนะฮะใครที่แบบกำลังหาแรงบันดาลใจอะไรอย่างนี้อยู่นะฮะลองดูพี่จิก็ได้นะครับ
แต่สิ่งหนึ่งเลยนะ ถ้าสมมติคุณผู้ชมบอกว่าอยากจะแบบประสบความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ทำสิ่งที่เรารักก่อน
อืม
มันจะมีแรงบันดาลใจ มีกำลังใจ
ใช่ แล้วจริงๆนะคุณจะต้องทำตัวให้เหมือนกับฟองโซดาคุณ
ทำไมอะคะ
โอ้นี่เป็นปรัชญานะเพราะมันแบบเทปุ๊บฟองโซดามันจะอยู่มันจะมีน้ำแข็งอะไรอยู่ข้างบนมันจะพยายามหาทางขึ้นไปแบบถึงจุด
แทรกขึ้นมา
top ให้ได้ถึงจุดสูงสุดให้ได้
โอ้โห เหมือนแบบเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้
ใช่ นั่นแหละฮะ โอเค ถ้าอย่างนั้นนะฮะ สัปดาห์หน้าช่วง Trend Catcher Inspired by Soda สิงห์นะฮะ จะพาใครมาเป็นแรงบันดาลใจให้คุณนะฮะ ต้องติดตามครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ ขอบคุณโซดาสิงห์ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์ครับ
ขอบคุณโตโยต้าค่ะ
ขอบคุณเสื้อผ้าจากสิงห์ไลฟ์ครับ
ขอบคุณ M Storm สดชื่นขั้นเท
สดชื่นขั้นเทพอ่ะฮะ
พ
พบกับพวกเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้านะฮะ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ